สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมค่ะ เราก็จะไปชิมอาหารเพราะว่าเราหิวมาก
ไว้ให้เป็นเครื่อง
นี่กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่ามั้ย
คนที่ทำงานได้จริงๆนั้น
มีฟรี Wi-Fi ด้วยนะคะเนี่ย
ย่อมทำได้เสมอ ถ้ายิ่งมีความเอาใจใส่ มีความขยัน และความซื่อสัตย์สุจริต ก็ยิ่งจะช่วยให้ประสบผลสำเร็จในงานที่ทำ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ เพราะว่าหิวมาก
ก๋วยเตี๋ยว100 ล้านนะลูกสูตรโบราณ
อันนี้ก็คือร้านเปานุ่มนะคะ
บ้านเป่านุ่ม
บ้านเปานุ่มค่ะ เป็นซาลาเปา
สวยมากเลย
ค่ะ
เฟิร์นเคยกินอะไรนะโดเรมอนใช่ไหมตอนนั้น
เดี๋ยวเฟิร์นจะ
โอ้เป็นซาลาเปานะครับสวยมากๆเลยเนี่ย
อร่อยนะคะแป้ง
ชวนน้องๆมาทานด้วยลูกอ่ะเฟิร์น
ก็
พาน้องๆมาเพื่อนๆมาที่
อย่าลืมมาทานร้านบ้านเปานุ่มนะคะ เฟิร์นจะสั่งหมูแดง ปิกาจูคือครีมส้ม
อ๋อคือหน้ามันจะเป็นการบอกไส้มาเหรอลูก นี่ไงโดเรมอน
โดเรมอนโดเรมอนโดเรมอน
อีกตัวหนึ่งคืออะไรลูก มีมินเนี่ยนด้วยใช่ไหมครับปิกาจูก็มี
โดเรมอน
ปิกาจูก็มี
จะได้อร่อยถ้าร้อน
เฟิร์นชอบโดเรมอน
โดเรมอนนี่คือส่วนที่เฟิร์นชอบนั่นเองนะครับ
ใช่เฟิร์นชอบโดเรมอน เพราะมันน่ารัก
ส่วนโฟกไม่รู้ชอบอะไรเนาะมินเนี่ยนเปล่า
ใช่ใช่เฟิร์นจะสั่งหมูแดงค่ะ ปิกาจูที่อยากได้ลูก
โฟกอยากได้ปิกาจูแต่เป็นไส้อื่นนะครับว้าวน้องโฟกต้องยัดไส้เองครับ
โฟก็อยาก
ครีมส้มไง
ใช่ ปิกาจูแล้วเป็นไส้อื่นไม่ได้ลูกแต่ละไส้มันก็คือแต่ละอย่างของมันนะครับ
นี่โฟก็ซื้อไส้อะไรเนาะ
ช็อกโกแลตไหมครับ
ใช่ครับช็อกโกแลต
เป็นไงได้เป็นรูปอะไรครับ
มีภูมิ
หน้าเหมือนโฟกไหม
ไม่ค่อยเหมือนนะครับ
หน้าเหลืองเชียว
โฟกหน้าสีเนื้อโฟกหน้าสีเนื้อ
เพื่อนๆมาคอมเมนต์ดูนะเหมือนไหม <laughs>
นี่หมีภูงั้นโฟกจะกัดให้ดูนะ ไส้ช็อกโกแลต น่าอร่อยอ่ะ
โฟล์คกัดแก้มหมีภูทำไมลูก
หมีภูบอกโอ๊ยเจ็บจัง ว้าวที่นี่ก็มีร้านของเล่นอยู่ตรงนี้
ร้านของเล่นกับเด็กๆเป็นของคู่กันนะครับทุกที่มีหมดเลย
ตัวละ5 บาท
คลองลัดมะยมนะตลาดคลองลัดมะยมก็มีของเล่นขายเนาะ โฟล์คเลือกโปเกมอนฮะ
ลูกชุบมี5ไส้นะครับ
เราอยากกินลูกชุบเราก็จะมาซื้อลูกชุบนะคะ
อันนี้ลูกชุบถั่วครับอันนู้นเผือกลิ้นจี่สตรอเบอรี่ทุเรียน มี5ไส้ครับถ้ารวมไส้กล่องละ50ครับ
อะไรมั่งนะคะ
ถั่วอ่านดูครับ
อันนั้นก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ส่วนอันนั้นก็เป็นทุเรียน ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกชุบ
ลิ้นจี่
อันนั้นรสรวมนะเฟิร์น
ลูก
มันมีถั่วก็มีค่ะ
พูดผิด
นี่รสลิ้นจี่
ถั่วอย่างเดียวก็มีแล้วก็รวมไส้
ลูกชุบลิ้นจี่ค่ะรสลิ้นจี่
ว้าว
รสเผือก
มีรสเผือกด้วยเนาะ
น้องถั่วอย่างเดียว
ส่วนทั่วไปก็จะเป็นถั่ว
ได้ถูกไหม
ของที่ไป
มีของเยอะแยะมากเลย
แม่ แม่
นี่นะคะขนมเบื้องโบราณค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ
หนูอยากเอาสีทอง
มันใหญ่มากเลยน่ากินด้วยนะคะดูสินะ
ใช่เอาไข่ อย่างเดียวไข่ทองอย่างเดียว
อยู่ในรถ อันนี้มีหลายไส้นะคะ แต่อันนี้คือที่เขาทำข้างหน้าสุดก็คือฝอยทองนะคะ
ฝอยทองอย่างเดียว
มีหั่นให้ด้วยลูก
มีผักให้ด้วย น่ากิน
เอออย่าชิ้นใหญ่ครับก็เลยต้องหั่น น่ารักมากเลย ตกลงรถโฟล์คอะไรครับ
เอาฝอยทอง
โอ้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวน้องโฟล์คจะกินฝอยทองคำเดียวหมดภายในอันเดียวให้ดู
ก็
ไม่ใช่ครับนมเบื้องเขาเป็นคำเดียวใช่ไหม
ตัด
โฟล์คกินยัดเข้าไปในปากอันเดียวเลยนะครับได้ไหมครับ สวยมากเลยครับโอ้พี่ก็จัดน่ารักมากเลยถ้าเกิดมาที่ตลาดน้ำนะครับก็แวะมาที่ร้านนี้ได้เลยขึ้นชื่อเลยนะเนี่ย
ขนมเบื้องโบราณ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับอันนี้อยู่โซนอะไรครับเนี่ย
ป้าโซนอะไรนะ โซนสาม
โซน3นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ คือเม็ดขนุนเผือกค่ะ ก็อร่อยมากเลยค่ะ ถ้ามาก็แวะมาชิมร้านนี้ได้นะคะ
ตกลงน้องโฟล์คซื้ออะไรครับ
น้องฟองซื้อยอดทอง ทองหยอด
ทองหยอดไม่ใช่ครับ
ร้านนี้นะคะก็เป็นขนมตะโก้ค่ะ 4 ชิ้น 50 บาทนะคะ ร้านนี้ค่ะก็เป็นวุ้นเป็ดน่ารักเหมือนสะท้อนแสงเลย น่ารักมากเลยข้างบนนี่ก็น่ารักนะปลา ค่ะ เป็นเป็ดอยู่ในน้ำอยู่กับบัว
ถามพี่เขาดิ
อันนี้คืออะไรคะ แมงดาจ้า แมงดา อันนี้เป็นแมงดานะคะ แมงดา
ไหนตามมันอ่ะ
อันนี้ร้านนี้ค่ะคือไข่กะโหลกค่ะ เป็นไข่ล้วนๆไม่ผสมแป้งนะคะ น่ากินมาก อันละเท่าไหร่นะ ตลาดนะคะ ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะ ก็ อยู่ติดกันกับคลองเลยค่ะ มีปลาเยอะแยะมากมาย สามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะคะ
แล้วก็มี
แล้วก็
นักท่องเที่ยวนั่งเรือ
นั่งเรือ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ
มาซื้อของเยอะแยะ
ขายอาหารนะ อร่อยมากใช่ไหม
ใช่ แล้วก็น่ากินมาก
กินกันจนแบบเยอะแยะไปหมดเลย
ว่าเขาทำแบบให้เห็นเลย น่ากินมาก
ปลาเยอะไหมเนี่ย
เยอะมาก มีปลาเผือกตั้งหลายตัว ตรงนี้ค่ะก็มีขายอาหารมีน้ำด้วยค่ะ
นี่กิน
เวลาเดินผ่านต้องก้มเนาะเขาอยู่ใต้สะพาน
ใช่ มีลูกชิ้นขายด้วย
เขียวสีแดงสีเหลือง
กากหมูเนี่ยนะ
กลิ่นหอมมากเลยนะคะ
ชิ้นไหมคะ ชิ้นปลากายจ้าไม่ผสม
นั่งเรือด้วยนะคะ นั่งเรือท่องเที่ยวค่ะ ถ้าสนใจค่ะก็ติดต่อมาเลย ชมบ้านเรือนไทย
นั่นเรือครับเรือออกแล้วผมก็จะกิน แล้วก็นั่งดู
เรือที่จะพานักท่องเที่ยวใช่ไหมครับโฟจะกินขนมเบื้องยักษ์หมดในคำเดียวให้ดูนะครับ
Oh no!
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เราอยู่ ที่ไหนนะ ข้างนอกจำไม่ได้
ไหนน้องโฟบอกว่าจะกินคำเดียวหมดไงครับ
อ้าว
รสชาติเป็นไง
หมดแล้ว
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยดีครับ
มันจะนุ่มๆใช่ป่ะโมจิหยดน้ำใช่ป่ะ
ไม่ได้
เป็นไงครับขนมเบื้องหยดน้ำ หรือว่าขนมเบื้องตกน้ำ หลังจากที่โฟไปกินโมจิหยดน้ำโฟก็จะกินขนมเบื้องตกน้ำให้ดูนะครับ ก่อนอื่นต้องทำตกน้ำก่อนนะครับ แล้วโฟก็เอาหยิบขึ้นมากินถูกไหมครับ
ไม่ถูก
ทำไมอ่ะก็นี่ไงขนมเบื้องตกน้ำแล้วโฟก็มากินเหมือนโมจิหยดน้ำไงครับ
โมจิหยดน้ำไม่ใช่โมจิตกน้ำ
อ๋อไม่เหมือนกันนะครับ
ขนมเบื้องหยดน้ำไม่ใช่ขนมเบื้อง
ขนมเบื้องตกน้ำไงครับ
นี่ให้อาหารปลาใช่ไหม นี่โฟก็จะให้อาหารปลา
อันนี้ปลาอะไรอะครับโฟ
ปลา
สวายปลาสวาย
ปลาหมอ ปลาหมอ
สวายลูก
อ๋อปลาสวาย
ถ้าน้องโฟกตกไปทำไงครับ
ก็ถูกปลาสวายกิน
กินไหมครับ
ต่อ ต่อเฉยๆไม่ถึงกิน
เยอะขนาดนี้เลยเนาะ
อ้าปากรอรับอาหาร ปลาเผือก
ใบเฟิร์นเกิดอะไรขึ้นคะทำไมหนูมาเลือกรองเท้าอะลูก
ขาเจ็บค่ะ เฟิร์นก็เลยต้องเลือก
ใบเฟิร์นมาเลือกรองเท้าว่าขารองเท้ากัด
ใส่ไม่ได้
ขาเจ็บค่ะ โอ้โห
เฮ้ยก็ สวย
สวยไหมครับ
สวย ก็สวยดีนะเจ๊เฟิร์นเอาคู่เนื้อเลย
โอเคคู่นี้ก็ได้ค่ะ